สวัสดีค่ะ FC คู่หน่อยคู่ตุผู้น่ารักผู้เป็นตะคึดฮอด มาอีกแล้วค่ะ สิพา FC ไปเยี่ยมชมบ้านโบราณวิถีชีวิตของชาวจังหวัดขอนแก่นอีกแล้ว ในเทศกาลงานไหมของปีนี้ พร้อมยังค่ะ พร้อมแล้ว ไปชมเฮือนกับครูตุได้เลยค่ะไปะปะโอเค เดี๋ยวเอาหมวกก่อน อันนี้สามล้อได้นี่สามล้อเมืองอุดร ประตูเขาอยู่ทั้งที่ค่ะ เพิ่นสามล้อ เบิ่งดูบัดนี้เฮาสิเบิ่ง อำเภอใดตามมาค่ะ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว เป็นเฮือนของ อำเภอเมืองชนบท บ้านชนบทบ้านพาไหม นะคะ บ้านพาไหมบ้านพา ฝ่ายพาไหมนะคะ นี่คือประตู ซุ้มเข้าบ้านเพิ่นนะคะเด้อตกแต่งอย่างสวยงามอยู่ด้วยตุง นะคะ อ้าว
นี่ราคารถสามล้อ
ลักษณะของบ้าน
ไผสิขี่สามล้อว่าซั่นเพิ่นว่านี่
ฮะ
อัตราค่าบริการ
เพิ่นว่าจั่งใด ศาลากลาง3 บาทแม่นอยู่ค่ะ โรงพยาบาล7 บาท โรงเรียนขอนแก่น
เพื่อสิขี่สามล้อได้นี่
จะขี่สามล้อติ เขานั่งในบ่เกิน2 คนเด้อจะไปขี่หลายกว่านั้นเด้อรู้ตน
น้องตัดผมบ่เนี่ย
ผู้ปัน บางนี้มานั่งเก็บเงินตัวเนี่ย
เบิ่งทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านนะ
อ่ะ โอ้ทางเขาบ้านจักรยานใหญ่จักรยานโบราณ ส่วนใหญ่สิเป็นผู้ชายเพิ่นขี่อันนี้เอาสมัยที่ขี่เขาเอิ้นจักรยานผู้ชาย ผู้หญิงขี่ยากก็ขี่กระแตกกระแตกเอียงข้างแต๊ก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 ขี่ เดี๋ยวมามุมพี่มามุมพี่บัดนี้มามุมพี่ มามุมพี่บ้านชนบทโอ้ยเดี๋ยว พอมึงแม่หยังเนี่ย
อันแนวสีเข่าตัวนั้น นี่ล่ะลงสีเข่าสมัยเก่า
มันคือบ่เคลื่อน
เพิ่นล็อกไว้เพิ่นล็อกไว้ น้ำ
แม่นติ
แม่น
โอ้แนวสีเข่าพะนะ สว่า
อยู่น้ำเศร้าเขาเศร้าแมวได้เลย
โอ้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  เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อ เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อ เอ็กกัน เอ็ก แม่เอ็กกัน อันนี้ก็งาม เศรษฐกิจมึงดูเลยนี่ ผักแพรว เสน่ห์ โอ้ยสะอ่อน ไปบ้านหลังใดก็สะอ่อน
สโลแกนเขาเจ้า ชนบทเนี่ย
เมืองสิ้นไหม ชนบท เมืองสิ้นไหม เบิ่งดูเพิ่นเอาสิ้นไหมมาเฮ็ดอันนี้พ่อเอ้ยพ่อมึง เนี่ย บ้านนี้เพิ่นเฮ็ดสิ้นไหมสิ้นไหมเมืองชนบทเป็นผ้าไหมขึ้นลือ คือชื่อเสียงดังค่ะเนี่ย เพิ่นได้เอามาเฮ็ดเป็นของประดับตกแต่ง อันนี้ก็จะ เส้นไหมได้อค่ะนี่เส้นไหม มา อันนี้ก็ไป ตกแต่งไหม ตารางเฮือน บ้านลักษณะบ้านนี่ ลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงสูงมีตาราง เฮือนไทยโบราณนี่สิมีตาราง สู้หลังเลยเด้อค่ะ สิมีตารางเฮือนสู้หลัง มองตารางนี่ก็ เฮ็ดประโยชน์ได้สารพัดนะคะพี่น้องป้องปายมากก็รับแขกกันอยู่ตารางเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็อยู่ตาราง มาส้มตารางเฮือนเพิ่นดูพอบัดนี้พอ ทางนี้เป็นจังไดแน่ เพีย เพียเพียเพีย เพิ่นกะ ติด รูปภาพ ขั้นตอน ที่ละตำเต้ ตำอิดตำก้อนพุ่นละ การเฮ็ดไหมขั้นตอนการเฮ็ดไหม ที่ตำอิดเฮ็ดจังไดก่อน เพิ่นก็สิถ่ายรูปมาเป็นลำดับขั้นตอน จนมาเป็น ผ้าไหม ค่ะ เป็นบ่ค่ะ เป็นไดงามบ่ขั้นตอนน่ะ ดงจอ ชนบทบททอธงเด้อบ่แม่นบททอทหารเด้อ ชนบท มาตั้งพี่พอมาตั้งพี่มาตั้งพี่ ตามครูตู่มาเลยตามมาเลยค่ะตามมา ตามมาแล้วเฮาก็สิพาขึ้นเบิ่งเทิงเฮือน เริ่มต้น มีแอ่งน้ำไว้จะล้าง ตีนตามธรรมเนียม ถอดเกิบก่อน เพิ่นเขียนมากรุณาถอดเกิบพะนะ มาขึ้นมาโอ้ยบันไดห่างเลย เดินนอกซ่านเดี๋ยวเดินนอกซ่าน นี่ก็เดินนอกซ่านอีกพักหนึ่ง พอเบิ่งพักนี่ก่อนพอ โอ้อันนี้เพิ่นมีภาพ ธงสยาม เห็นไหมคะ รูปที่มีทุกบ้าน นี่มองนั่งพักผ่อนพักเย็นอีกแล้วนั่งให้เพิ่นก่อน นี่สู่เฮือนสู่หลังเอาโลด พอมึง ก็ลง เอามาเบิ่งเฮือนครัวเดี๋ยวก่อนเบิ่งเฮือนครัวมาพี่ก่อน โอ้เองน้ำมองดื่มน้ำอีกแล้วค่ะโอ้อันนี้บ่มีน้ำ วันนี้เพิ่นบ่ได้ตักน้ำใส่ ปลาเบิ่งเฮือนครัวเฮือนครัวก็เป็นตาหักแท้ว่า โอ้ มีอู
คุสมัยเก่านี่หาบ
คู่สมัยเก่ากูหาบน้ำ
คุออม
อันที่เพิ่นอันเฮ็ดขี้สูตรใส่ขี้สูตรเนาะ
ขี่ซี่
ขี้ซี่ติโอ้ยขี้สูตรก็เอิ้นได้ดอก
ขี่สูตรกันแนวเฮ็ดบวชตัวนั้น
โคกกับสาก โคกกับสาก เปล่า โอ้อันนั้นเนี่ยหอยของแต่เพิ่นก็เฮ็ดเข้าใจเฮ็ดแต่ว่าตะเกียงเจ้าพายุ พอมึง กระติบข้าวสูงสูงโอ้ขาตั้งสูงเลยเห็นบ่ค่ะ ตู้กับข้าวโบราณถ้วยซ้ำอีแปง ของใส่ต้องเป็นซ้ำอีแปง อันนี้ไทเฮือนอันนี้ห้องนอนค่ะไทเฮือนเพิ่นล็อกไว้ บ่อยู่เพิ่นจะต้องล็อกไว้ ซ่องมันก่อน อ๋อ เพิ่นเมียนของไว้เลยเข้าไปบ่ได้ค่ะ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้เปิดเด้อค่ะเด้อ มีทั้งข้างพร้อมระเบียงทั้งข้างพร้อม ย่างในอ้อมบ้านโอ้ยส่องเห็นอยู่เนี่ยส่องเห็นในเฮือนอยู่ ส่องเบิ่งในเฮือนเบิ่งดูน่ะมึงดูน่ะ อันที่เห็นชัดเจนเลยนั่นโอ้ยรูปพ่อหลวงค่ะ รูปในหลวงเพิ่น มีเตียงมีเครื่องใช้ไม้สอย เตียงโบราณเตียงแบบตู้เด้อค่ะเด้อเป็นเตียงแบบตู้ มันมีกระจกพร้อมตัวนี้ มีเตารีดแนวใส่แนวใส่พอ นั่นน่ะมีหีบโบราณพร้อม หีบเหล็ก โอ้ได้แอบเบิ่งได้ส่องเบิ่งค่ะเพราะว่าเจ้าเฮือนเพิ่นบ่อยู่ ขออนุญาตเพิ่นแอบส่องเบิ่ง งามคัก นี่
สวยงามเลยเนาะต่อเนาะ
ค่ะสวยงามงดงามงดงามเกินบรรยาย
งามอยู่นี่แหละบ้านเรือนไทยโบราณแท้นี่
ค่ะ จ้า
ก็
งามคักหลาย
ผมเป็นเด็กน้อยอยู่ที่สเกีย
เนาะ
คนรุ่นใหม่ที่มาเห็นนี่ครับ
จ้าแต่คนรุ่นจังเฮานี่เห็นได้อยู่พร้อม
เห็นอยู่ครับครับผม
แต่เด็กรุ่นใหม่นี่บ่สิบ่เห็นถึงศาสนานี่เลย
ก็เห็นเลยครับ
นะไหม รุ่นอายุซ้ำเฮาเห็นแล้วก็เลยสะอ่อนอย่างไงได้นึกถึง
ตอนครับ อาซอหน่อยแต่งตัวโบราณมากหน่อยเนาะ
ค่ะโอ้ย
เท่มากเลยครับ
แม่นค่ะ
ใส่สุดฝ่ายให้เต็มยศเลยครับ
ค่ะแม่น ฝ่ายไทยเฮือนเฮาบ่แม่นฝ่ายแบบสวยฝ่ายแบบไทยบ้านเฮานี่แหมค่ะ
ฝ่ายแท้ๆเลยครับผม
อันนี้ของชนบทเนาะเป็นเฮือนโบราณของอำเภอ
อันนี้บ้านชนบท
ได้ยินข่าวเป็นสิบมาเรือนะต่อ
ชนบท เ
คือว่า
ค่ะ
ขาจะทำเป็น
อนุรักษ์ไว้เลยครับ
เพิ่นจะอนุรักษ์เป็นศูนย์เรียน
แหล่งเรียนรู้ครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้ครับ
รู้
ครับ
ค่ะเพื่อเปิดให้นักเรียนนักศึกษา
ผมดีมากเลย
ให้คุณครูภาคเรียนต่างๆ
คนมาจากจังหวัดใดกันสิมาเดียวเมืองหม่องนี้แหละต่อไปครับ
มาเรียนรู้ ค่ะ
พานักศึกษามาเมืองครับ
แม่นมาเรียนรู้วิถีชีวิต นะ บ่ต้องรื้อต้องหยังมันเป็นคุณค่าเป็นคุณค่าทาง
อันนี้คือ
ครับ
จิตใจท
ใจมหาศาลเลี่ย
ประเมินบ่ได้เลยค่ะ เฮ็ดไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราเบิ่ง เป็นสมบัติทาง
มันสมองความรู้เฮาครับท่องสมองเฮา
ความรู้ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
ลงมาทีนี้
จ้ะ
ไปสอน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ไป บัดนี้เราก็จะลงเฮือนเด้อค่ะเด้อบัดนี้เด้อ
ตอนนี้ท่านหมูข้าวหมูบันไดอยู่เนาะ
ค่ะทานค่ะทานค่ะยังมื้อแลงมาแม่สิเอาให้ผู้ละโปะ
โอ้คุณละโผครับผม
บัดนี้
แบ่งกันครับผม
แม่นแบ่งกันบัดนี้ม่วนสนุกสนาน
รุ่นเฮานี่ท่านโผข้าวเนาะ
ค่ะรุ่นเฮาทานโปะบักพร้าว บ่มีดอกอันโทรทัศน์เบิ่งนั่นน่ะเครื่องเดียวเบิ่งหมดบ้าน
ชนบทนะครับ อ้าว
เป็นไงค่ะ FC คู่ตู่คู่หน่อย บ้านของอำเภอชนบท นี่ก็งามอีกหลังหนึ่งนะคะ FC ท่านใดที่ยังบ่ได้มาเยี่ยมชม มาเลยค่ะเด้อในเทศกาลงานไหมเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็พอกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่ในมื้อต่อไปเดี๋ยวคุณหน่อยคุณตุกสิพาเลาะเบิ่งอีก สวัสดีค่ะ